ำหรับคนย่านรามอินทราและผู้ที่พักอยู่ในย่านใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นหลักสี่ ดอนเมืองและสะพานใหม่ ถ้าอยากจะกินบุฟเฟ่ต์คุณภาพราคาดีระดับโรงแรมชั้นนำ ขอแนะนำห้องอาหารเปรมประชา โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่น เพราะที่นี่ให้บริการอาหารคุณภาพในราคาที่จับต้องได้ ดินเนอร์เพียง 790 บาทเท่านั้น เมนูรายอาหารมีให้เลือกครบแบบนานาชาติ เสิร์ฟอาหารที่ใช้วัตถุดิบเกรดพรีเมียมกว่า 100 เมนู ไม่ว่าจะเป็นอาหารญี่ปุ่น อาหารจีน อาหารไทยและเอเชีย ห้องอาหารเปรมประชากร โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่น เปิดให้บริการมื้อเที่ยงเวลา 11 โมงครึ่งถึงบ่าย 2 โมงครึ่ง และดินเนอร์ในเวลา 5 โมงครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่ง ขอแนะนำให้สำรองและจองที่นั่งเข้าไปก่อนล่วงหน้า เพราะที่นี่จัดได้ว่าเป็นร้านอาหารยอดนิยมที่มีนักกินนักชิมเข้ามาใช้บริการกันเป็นจำนวนมาก สเตชันอาหารที่ชื่นชอบมากที่สุดก็คืออาหารญี่ปุ่น รวมไปถึงเมนูปิ้งย่างอย่างเช่นเทปันยากิ ได้กินอาหารอร่อยๆ ภายใต้บรรยากาศโรงแรมหรู ในราคาที่จับต้องได้มันช่างมีความสุขจริงๆ ร้านนี้ขอแนะนำ